ขอบคุณครับ thank you
สวัสดีครับ เป็นคิดถึงดี
หายไปนานคิดถึงที่สุดจริงๆก็ไม่ได้หายเลยนะถ้าไปดู stream คนอื่นเนี่ยก็ยังจะเห็นผมแบบชแวบไปชแวบมาอยู่นะครับไม่ได้หายไปไหนนะ ตอนพี่หายไปกินอะไรก็ไม่อร่อยจริงเหรอโอ้โหเขินนะเนี่ย นี่เรามีอิทธิพลกับชีวิตพวกเธอขนาดนี้เลยเหรอฮะ <laughs> นี่ผมมีอิทธิพลกับชีวิตคุณขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณดูทรงผมผมที่ผมหัวฟูสุดฤทธิ์เลยเพราะว่าไม่ได้ตัดผมเลยฮะ อืม ไม่ได้ตัดผมเลย <coughs> อยากฟังพี่คิมร้องเพลงเหรออ่ะ ลองให้ฟังสักเพลงก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่าเสียงจะไหวเปล่านะลองดูก็ได้ เราจะแบบว่าร้องไปหยุดคุยไปได้ไหม เพราะว่าจะได้ไม่หักโหมเรื่องการ ผมเห็นคิมหันทำคอนเสิร์ตแล้วผมชอบมากเลยก็คือแบบทำแบบร้องร้องร้องเสร็จแล้วก็ลงเลยไม่ลำไยเล่นเกมให้คนดูต่อแล้วเลยอะ มันเป็นการเขาเรียกว่าตัดจบแบบสวยงามครับไม่ลำไยและอีกอย่างหนึ่งผมจะไม่ดื้อแล้วด้วยครับ ถ้าร้องไม่ไหวก็จะไม่ฝืนร้องแล้วนะครับมันก็จะปล่อยแล้ว <coughs> แหมผมไม่มีคาโป้จริงๆเคยมีคาโป้อยู่นะแต่มันหาย ได้ยินเสียงกีตาร์ไหมฮะ น่าจะได้ยินชัดอยู่นะ <coughs> มา จากวันนั้น ที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน